อยู่ไทยแต่อยากสุขภาพดีและมีความสุขได้เหมือนคนสเปนทำตาม9ข้อนี้ค่ะ
คนสเปนเดินมากกว่าใช้รถค่ะ ร่างกายแข็งแรงขึ้นหลับก็สบายขึ้น ส่วนเรื่องแต่งตัวก็จะแต่งเป็นพวกเสื้อผ้าสวมใส่สบายทำให้เคลื่อนไหวร่างกายได้สะดวก หรือบางคนก็ใส่ sportswear ใส่เสื้อยืดกางเกงที่แบบบางทีพร้อมที่จะไปออกกำลังกายได้เลย เขาเลือกออกกำลังกายเป็นกิจกรรมทางสังคมค่ะ ก็คือแทนที่จะเล่นคนเดียวก็ไปเล่นเป็นกลุ่มมากกว่าเวลาที่เขาพักผ่อนเขาก็จะเลือกพักผ่อนทั้งกายแล้วก็ใจค่ะ หมายความว่าหยุดคือหยุดจริงๆ ไม่ได้หยุดแต่งงาน แต่ว่าใจหรือว่าสมองยังคงคิดเรื่องงานอยู่ เขาจะพยายามหาโอกาสไปเดินป่าหรือไปใกล้ชิดธรรมชาติให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะเขาเชื่อว่ามันช่วยในการเยียวยาสภาพร่างกายและจิตใจได้เป็นอย่างดี ส่วนเรื่องการทานอาหารนะคะก็จะมีกฎ 80-20 คือทานอาหารที่มีประโยชน์ 80% แล้วอีก 20% ที่เหลือก็ตามนั้นค่ะเพื่อ balance เรื่องของหวานก็จะทานเป็น dark chocolate ค่ะ แล้วก็เรื่องของลำดับการทานอาหารก็จะเลือกทานผักเป็นลำดับแรกเพื่อที่จะทำให้ลดความอยากในการทานอาหารรวมถึงทำให้ควบคุมปริมาณการทานได้ดียิ่งขึ้นด้วย ง่ายๆใช่ไหมคะ อยู่เมืองไทยแต่สุขใจแบบสเปนค่ะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ